โอเคมาต่อเดี๋ยวตะกี้เกิดค,ความผิดพลาดเล็กน้อยทำทางเทคนิคเหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรต่อจาะวิ่งเลยแต่ยิงเสียเรควรรีบวิ่งเลยนะ You do it first. Okay. okay. หลับไปซะวันนี้ไม่มีอะไรป่ะโอเคไม่มีละป่ะโอ้ไม่มเลยแค่นี้เนี่ยโอเคลับไป What the fuck are you doing there for so long? We searched everything already. They had a lot of shit here. Might have missed some bullets or whatever. Well, move your ass. The other guys are probably back home already after drunk.

Can't take it anymore. Oh, come back in. Thanks. Thanks, man. I thought. I thought I was done for. It took everyone still alive. The kids, the women. I'll move the rail car so that you can drive through. If you follow them, be careful I heard the bandits talk about the trap there. ไม่น่าจอเจอไว้นู่นเลยนะไม่ <S <S ง่ายฮะนี่ก็เป็นเขาเรียกว่านะแบนดิตอ่ะก็ก็พวกโจรนั่นแหละพวกโจรน,นะในช่วงอพคาลิฟอย่างงี้ก็ก็ไม่แปลกอะไรที่ที่จะที่จะไม่มีที่ที่จะมีพวกแบนดิตนะอยู่เยอะ กลุ่มกองโจรนะ่ยเว้ยแย่แบนดิตอ่ะอย่าปิดไฟนั่นอ่ะ เฮ uh, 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 oh. uh, uh, ียเอ้ยติดเลยวะเอาเอ้าเอาโอ้ขอบพูยัสูงกูติดต้งตรงนี้เออเออคชัวร์ากล้ Some shit happened. Let me know, okay? Okay. Keep Fuck! They are surely taking their time. Ma, see. Ma, see. Long ma. เกือบละมึงโอ้สอนสอนอนสัญญาณนี่ไม่ตายอีก

Get your mushrooms now before all the bullets go into your gun. No shit? Well, maybe we should plant these. I know a good place. Hey, the boss didn't give you a clash to be a fucking gardener. Alright, alright. I won't worry about mushrooms. As long as there are caravans, we can find out. <laughs> <laughs> sẽ cài cái năn còn nữa. làm khai phòng này lẽ. là cái nhau nhau là vinh là vinh là vinh gì ใช่ละีชิตพวกมึงหมดมีใร้ละหมดละป้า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 ไปเปิดได้แล้วแล้วเราก็รีบไปเร็วความเร็วนะเออข้ขารังด้วยเรอววะเพิ่งเห็น,น,นเนี้ย แต่ช่างเหอะไม่ทันละคาหมดละ <c oughs> อ้อลืมไปเร,ไเราไว้ชีวิตเราไว้ชีวิตคนหนึ่งนี่วะ <c oughs> ประมาณแบบไว้กูทำใหม่เพื่อเพื่อกูตายหาหมดแล้ว <c oughs> อะไรประมาณนั้นนะไปเหอะ

Để em phóng sang phay rồi nó Ok, mì lắm ข้างหน้ามีแล้ววะอ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปเส้นทางก่อน <c oughs> บอกแล้วเป็นกระบอกเดียวอะ่ะใช้ได้เยอะมากๆนะฮะในสถานการณ์แบบนี้ <c oughs> อันนี้ก็ไว้รวยด้านกันนะแต่ว่า มาค่อยหมอแหละครับปืนดีปืนเนี้ยยิงแรงจริงๆไงจริงข้างหน้ามีอะไรวะ

Tomahawk sharp enter in you over. You didn't boo you. So we enter the. Yeah. As you guys said we're okay, but the voices didn't sound like that. I'm telling them. Let's go back. Meetup sound not. No, no. But I'm here. It's okay. Then I remembered my lighter, so I flicked it open, and I at see a man it, sitting there, mouths open, and black shits seeping in and out of them. My friend Yurka, starts screaming, and he swats the lighter out of my hand. So I ran like hell back to the stations, please. and nobody could me. <laughs> You're, You're a bastard! Ah! Fear us! Fear us! ไปดับไฟโลกจิตแล้วกูเนี่ยเจออะไรก็ดับไฟหมดเลยไปข้างหน้าคงไม่มีอะไรแล้วมั้งสาระกาก่อนแล้วกันไป ใส่หน้ากากทำไมอะใส่หน้ากาก้มัเล้าทำไมเนี่ยเฮอเห็นชายอย่างนี <net> ้แล้ว oh. ก uh ูไม่อยากมาเลยนะจะเอ๋สวัสดีจ้ะเช็คพอย เยอะว่ะคงได้วิ่งกันพ้นผ่านตรงนี้เยอะๆอะแน่อีอ้าขอด้ยป่ะขอไม่ได้โอ,อเค ตอนนี้พวกคนก็ฝนโลดเดียวก็เกิดขึ้นนะฮะอุย้ยเฮียดพิ้นยิงพิดมันมาแล้วป่าวไว้ก่อนเลย พาพาพาในแมบคูณกระสุนกลุ่มหมดอีกแล้วเอ้า่ะมาสักจุด โดนด้วยว่ะโดนว่ะแค่โดนด้วยเร็วสิแกเร็ว อ๋อมาแล้วโอเเ้ยเยอะเยอะเลยโอเเ้ยเหี้ยไม่น่าลงมาเลยลงมาแล้วไม่เหมือนแบบเหมือนเฟ เต็มพร้อมเต็มพร้อมทำไม่พอใช้ปืนนี้ได้ มามึงขึ้นมา โอ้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 รู้หมดแล้ว โดนด้วยวะอ๋อแล้วเธอ ไปวไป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 ลองยิงหรอ <laughs> okay, okay, you can tell me the tale later. Right now we're entering the fairway and plotting a course to the base. <laughs>